เป็นผู้หญิง <laughs> อะไรเนี่ย สวัสดีครับอ่ะไม่ได้ต้องมองกล้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมเจมส์ Aricano มาอีกแล้วจ้า วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วพอดีวันนี้ตื่นเช้ามาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูปกติทั่วไปของชีวิตประจำวันนะทุกวันนี้นะก็เปิด Facebook มาตกใจเลยเว้ยอยู่ดีเพื่อนในเฟซกูกลายเป็นผู้หญิงหมดเลย แล้วทีนี้เนี่ยมันกลับมาอีกแล้วเหรือวะไอ้ FaceApp เนี่ยก่อนหน้านี้คืออะไรนะไอ้หน้าแก่อะไรมีหนวดหน้าแก่เราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยวันนี้กลับมาอีกแล้วคือแม่งแปลงเพศ จากผู้ชายเป็นผู้หญิงจากผู้หญิงเป็นผู้ชายเต็มเฟซไปหมดเลยนะครับก็เหมือนเดิมกว่าคลิปนี้จะลงเขาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วชิบหาย <laughs> โอเคเรามาเข้าแอปกันเลย นี่นะเราอยู่หน้าแอปแล้ว FaceApp ผมเข้ามาในคอมนะก็ไม่สามารถเปิดกล้องได้แต่มันสามารถหาเห็นไหมคนที่มีชื่อเสียงได้ไปหาเลยนี่ภาพโหมึงดูอันดับแรก ลุงตู่ <laughs> เห็นไหมใครๆก็ชอบลุงตู่เอ็นดู <laughs> เรายังไม่เอาเราแบบ top ก่อนดีฝ่า เอาใครดีเอาแบบนี้ไหมเลี้ยงมาเรื่อยๆกันแต่ลุงตู่เก็บไว้ก่อนนะครับไป lisa เลยแบล็คพิงผมก็เป็นบลิงเหมือนกันนะเนี่ย ก็เอาเลย lisa ทำไมมี jennie มาได้ เอานี่แล้วกันหน้าตรงเปิดเม่ง <laughs> แล้วมาแปลงว่า lisa เป็นผู้ชายเนี่ย จ้าจะเป็นยังไงจะหล่อไหมขนาดเป็นผู้หญิงสวยเลยเป็นผู้ชายก็ต้องหล่อดิเนี่ยอย่างแรกเลยเข้ามาใช่ไหมแล้วกดที่เพศสามารถเปลี่ยนเพศได้ก็เปลี่ยนเพศ เป็นเพศชายอ๋อเป็นแบบหนุ่มหัวเถิก <laughs> รักนะจ๊ะ โอ้ยหล่อเนี่ยโอ้เป็นแบบหนุ่มหนวดเข้มหนวดเข้มโอ้จะได้ไปต่อไปใครดียาย่านี่ดารายาย่าหน้าตรงหน้าตรงลองดูซิยาย่าเป็นผู้ชายเป็นไงยาย่าเหมือนเดิมกดเพศชายโอ้ คนเหมือนแบบหนุ่มในแบบอะเหมือนที่มาเดินแบบอะอ๋อ ได้ อุ้ย บอกแล้วคนสวยก็สวยคนหล่อก็หล่อคนสวยแปลงมาเป็นผู้ชายแม่งยังหล่อเลย ไปคนต่อไปดิเอา เวียแล้วกันพี่เวีย นี่ผู้ชายเราเป็นผู้ชายบ้างถ้าแปลงเป็นผู้หญิงเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนี่เลยรูปยิ้มสุดหล่อของพี่เวียลองดูว่าพี่เวียเป็นผู้หญิงจะเป็นยังไงครับหน้าคมๆไทยๆหล่อๆพี่เวียเนี่ยดูซิเฮ้ยจะได้ เฮ้ยผู้หญิงมีหนวด <laughs> พี่เป็นผู้หญิงมีหนวดจะได้ สวยอยู่สวยอยู่ บอกแล้ว ถ้าไม่มีหนวดสวยกว่านี้อีก <laughs> ผู้หญิงมีหนวดไง เอ้ยลองดูมีใครอีก ที่เขา search กันเนี่ย jennie แล้ว jennie นี่ jennie นั่นแหละไอ้โน jennie เป็นผู้ชายจะเป็นไงครับนี่เลยจาก MV Q Deserve ใช่ไหมจำได้เลย ไปโอ้ยมันก็ไม่แตกต่างอะไรมากนะแต่แบบทำไมคิ้วเหมือนแบบเหมือนคนเอากาวลาเท็กซ์ไปทาเลยวะมันจะเป็นลอกๆอ่ะใช่ไหมเนี่ย jennie คิม ไปคนต่อไปดีป่ะที่มีใครอีกเอาใครดีเอาเจมส์นี่เจมส์คนชื่อเจมส์หล่อทุกคนจริงๆใช่ไหม <laughs> เห็นไหมคนชื่อเจมส์หล่อทุกคน <laughs> เอาเจมส์ไหนดีเอาเจมส์จิก่อนแล้วกันเป็นผู้หญิงดูซิว่าเจมส์จิจะสวยขนาดไหนเป็นผู้หญิงแต่เขาหน้าหวานอยู่แล้วนะน่าจะสวยอยู่อะผู้หญิงเฮ้ยคุณแม่เลยอะ <laughs> คุณแม่ปากแดงเชียว <laughs> ขอโทษครับพี่เจมส์ <laughs> รักนะครับ ไปคนต่อไปเอาใครดีนี่พี่บี้เดอะสกาเป็นผู้หญิงจะเป็นไงนี่พี่บี้อันหน้าแบบปากเจอพี่บี้ปากเจอลองดูว่าพี่บี้จะเป็นยังไงแต่แบบเป็นผู้หญิงเนี่ยอ่ะเพศหญิงเฮ้ยเหมือนพี่บี้ใส่วิกอะ <laughs> จริงเหมือนพี่ใส่วิกแต่ตานี่กรีดอายไลเนอร์ สวยงามเลยนะพี่บี้นะ <laughs> ไอดอลครับพี่บี้ไปดูดิใครอีก ใครดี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 ลองนาคอมดีฝ่านาคอมนาคอมนาคอมลองซื้อดิว่านาคอมเนี่ยตลกที่ใครๆก็รักที่ด่ายังไง ก็ไม่เจ็บ
ไอ้สัส
<laughs> อ่ะมีอยู่รูปเดียวนะคอมรูปนี้จากเรื่องอะไรหมาบ้าปะที่มันเป็นหมาบ้าหมาบ้าหมาบ้าอะไรใช่จำได้เพราะแฝนถุงน้ำ <laughs> ลองดูซิว่านักคอมแปลงเป็นเพศหญิงเนี่ยหน้าตาเป็นไง เฮ้ยแต่ทำไมหัวเป็นอย่างนั้นน่ะ โหไม่เนียนไม่เนียนเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ใช้ได้เลยนักคอมมีไฝด้วยเหรอ <laughs> นักคอมมีปะมีอ๋อแต่เขาลบหนวดไปเลยเห็นไฝชัดอ๋อ เหมือนนักคอมใส่วิกเลยวะเหมือนหนังเรื่องนึงอะที่นักคอมเล่นอะอะไรไม่รู้อะนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเห็นอินเสิร์ต <laughs> ไปดูดิว่าใคร เอาสัก พี่ซันนี่พี่ซันนี่ พี่ซันนี่ โคตรหล่อเลยยี่ดูว่าพี่ซันนี่เป็นผู้หญิงจะเป็นไง ไป ดูสิ งอ ผู้หญิงมีหนวดอีกแล้ว เฮ้ยแอปมันเนียนนะเนี่ยใช้ได้เลยว่ะ เฮ้ยพี่ซันนี่สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีใครอีก กูเล่นเรื่อยๆแล้วสนุกสนุกกูแล้วมึง เอาใครดี ใบเฟิร์นใบเฟิร์นดีกว่าใบเฟิร์น ดูซิว่าพี่ใบเฟิร์นเป็นผู้ชายหน้าตาเป็นยังไงน่าจะหล่อใช่ไหมเพราะคนสวยส่วนใหญ่ไม่จะหล่อลองดูสิงอ อ๋อโคตรหล่อโอเคแล้วไหนคือคอเสื้อไหนคืออะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยหล่อหล่อโอ้ยจะได้เลย หล่อหล่อหล่อ ดูซิว่าคนต่อไปเป็นไงใครอีกเบลล่าพี่เบลล่านี่เลยตรงนี้เลยดูซิพี่เบลล่าหล่อไหมหล่อหมดแหละคนสวยยังไงก็หล่อคนหล่อไงก็สวย <laughs> แปลกๆนะ <laughs> เฮ้ยว้า เฮ้ยหล่อหล่อไอ้เหี้ยคนหล่อ เฮ้ยหล่อสุดแล้วมั้งเนี่ย หล่อหล่อหล่อเป็นผู้ชายที่มีขนตายาวมากเลย เอ้ยรอ เออจะได้แอปแม่งเนียนว่ะ ดีมีใครอีกดูดิ มาริโอเมาเลอร์นี่ไอดอลเลยพี่มาริโอลองดูซิว่าพี่มาริโอจะสวยขนาดไหนนะครับทำไมเสียงเป็นงี้เนี่ย <laughs> อะไรดินี่มาริโอโชว์เหนียงพี่มาริโอ ไปนอ เป็นผู้หญิงมีแก้มนั่นแหละ <laughs> ปากแดงเชียวแอบมันเนียนด้วยชอบ กูรู้แล้วว่าทำไมเพื่อนในเฟซกูกลายเป็นผู้หญิงหมด <laughs> แม่งเนียนจริง ใครต่อไปดิ ใครดีเนเน่นี่กำลังดังเลยเนเน่ไปดังที่ไหนนะรายการอ่ะช่วงนี้กำลังดังเลยเนเน่ ฮิดูซิว่าเนเน่เนี่ยเป็นผู้ชายหน้าตาเป็นไงเอาดูลูกอื่นเวรกรรมอ่ะนี่ชูสองนิ้วดูซิเป็นผู้ชายเนี่ยหล่อขนาดไหนโอ้ เฮ้ยโคตรหล่ออ่ะกลายเป็นหนุ่มจีนยังหล่อเอ้ยเฮ้ยหล่อนี่หล่อแต่แอปทำไม่ค่อยเนียนนะลบผมไงมันลบผม <laughs> เฮ้ยจะหล่อ แล้วก็ คนนี้ที่ใครหลายคนรอคอยตั้งแต่ต้นคลิปก็คือลุงตู่การค้นหายอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับใครๆก็รักลุงตู่ใช่ไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาได้ไงเนี่ยมาลุงตู่ดูซิว่าลุงตู่เนี่ยท่านผู้นำจะเป็นผู้หญิงเป็นไงเนี่ยเสียงไม่ได้เสียงไม่เนี่ยไม่เสียงหรอกเรารักท่านทำเพราะรัก ดูซิว่าลุงตู่เป็นผู้หญิงเป็นไงอ๋อ ลุงตู่ใส่วิกเลย <laughs> กูเสียงคลิปแล้ว มาไหนๆก็หลายคนแล้วใช่ไหมยังไม่เคยใส่ตัวเองเลยว่าไม่เคยเล่นเลยเนี่ยว่าตัวเองเป็นยังไงเอารูปตัวเองมาใส่ดูดีป่ะดูซิจะเป็นไงมาเอารูปผมใส่ไปแล้ว ดูซิจะเป็นไง หน้าตาเป็นไงอ่ะลูเป็นผู้หญิง <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ย กูเป็นผู้ชายดีแล้ว <laughs> ดีกูเกิดเป็นผู้ชายดีแล้วหน้าตาอย่างนี้นะ โอเคตอนนี้พอกันนี้ดีกว่าพอเปล่าผมคอนะครับ <laughs> ก็ใครอยากจะเล่นก็เล่นเลยใน Google Play ไม่รู้ว่า iOS นี้ป่ะนะโหลดได้เลย Face App เขาไม่ได้จ้างกูด้วยกูจะทำคอนเทนต์เขาเนี่ยสำหรับนี้ใครดูจบแสดงว่าคุณเหงาใช่ไหมผมก็เหงาเหมือนกันเลยมาทำคลิปเนี่ย <laughs> โอเคสำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะว่าจะทำคลิปอะไรบ๊ายบายจ้า <laughs>